สวัสดีกันด้วยนะท่านกำลังรับชมรายการพี่คุงเกม Channel นะวันนี้ มาอยู่กับ The Hell โอ้โหทะลุหลังได้เย็ดเคถุย มาอยู่กับเซิร์ฟเดิมนะ MCSG นั่นเองนะฮะก็ผมบอกแล้วนะว่าจะทำเป็น part ก็ทำเป็น part ให้นะฮะแต่ว่าผมอาจจะ lag หน่อยนะเนื่องจากว่าโหลดเกมอยู่นะฮะวันนี้ผมจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ lag แป๊บนะฮะ <laughs> ผมจะมาว่ากันด้วยเรื่องของสายอาชีพดีกว่านะฮะสายอาชีพนะ ก็สายอาชีพ ถ้าท่านอยากเป็นสายดาบท่านก็คือเอาดาบไปตบมอนได้ไปตบมอนตบแล้วเวลท่านจะขึ้นหรือบางคนครับมีวิธีง่ายๆครับเทปทูนะฮะ เฮ้ยกูอยากได้เวลกูกดนี่แม่งเลยนะก็จะมีนี่เลยนะฮะเป็นป้ายกดเวลนะฮะ อันนี้ก็จะทำเป็น part เหมือนเดิมนะก็ <coughs> สายปักนะที่ผมเห็นแบบหลายๆคนเล่นก็จะมีนี่ครับ ดาบ sword แล้วก็ sword เร็วๆเฉยๆ <coughs> archery อ๋อธนูสินะ แล้วก็อันนี้ไม่รู้จัก อะ อะไรเนี่ยไม่รู้จักอันนี้ไม่เคยเห็นอันนี้คือแอคขวานก็เอาขวานไปตบเหมือนกัน repair repair ก็ อันนี้แหละนะ repair นี่น่าจะเป็นแบบสายซ่อมของก็ unarmed ก็ เขาเรียกอะไรนะ unarmed ก็แบบเป็นจอมยุทธไงแบบตบลูกธนู คือผมโหลดเกมอยู่นะแล้วก็มา cast ไงแหกมาก แย่แย่เป็นอะไรที่แย่มากสำหรับตัวเองนะฮะควายมากเลยนะฮะ นี่ก็โอ้โหเหี้ย กูนี่กด F1 เล่นเลย อู้อู้กระตุกเหี้ยอ๋อ คลิปนี้ก็ค้างบ่อยไม่เป็นไรนะฮะช่างแม่งนะฮะถุย ส่วนแบบบางคนที่อยากจะตบดันดีๆก็นี่ฮะ โอ้โหมีเวนวัดเกิดเว้ยไปแจมแม่งเลยงำงำงำเอาเอาโอเคเนี่ยฮะปรากฏที่อะไรวะ อ๋อมากดที่ตรงนี้นะฮะก็เป็นนี่เลย นั่นแหละคือตัวคือโรงงานเก็บเวลของผมนะฮะ นั่นแหละหรือแบบบางคนก็มากดตรงนี้ได้ครับตามที่ผมบอกฮะซึ่ง on time ผมก็เหี้ยมากนะฮะเผลอไปกดเล่นนะ ดูว่า on time เหลือ56นะกูร้องไห้เลยนะความฝันกูไปหมดแล้วฮะเนี่ยฮะ โอเค เหี้ยมันใช้เวลาไปวะเนี่ยมันใช้เวลาเล่นนะครับพี่ให้มันพี่มันใช้เวลาพี่เวลาทำงานทำงานนะพี่ใช้เวลาวะเนี่ยถือดาบฟันอันนี้เป็นดาบกูไฟใหม่เนาะ แหลกด้วยนะฮะ โอเคโอเคจบคลิปเลยก็แล้วกันนะ สำหรับวันนี้เรื่องของสายอาชีพก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะ กดไลค์กด subscribe ด้วยนะถึง50แล้วเราดีใจนะฮะ อันนั้นคือ NPC Naughty Note นะฮะเป็นกิจกรรมพิเศษของเขานะฮะก็เราไม่รู้นะฮะโอเคโอเคจบคลิปอีกแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับมีคนได้ออกกอง DSK สวัสดีสวัสดี